สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาว Emmiga Pattama คณะทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ โดยวันนี้นะคะดิฉันจะมาสาธิตการดูแลทำความสะอาดช่องปากอย่างถูกวิธีค่ะ โดยการทำความสะอาดช่องปากนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนของการแปรงฟัน แล้วอีกส่วนหนึ่งคือการใช้อุปกรณ์เสริมเพื่อทำความสะอาดช่องปากค่ะ โดยอุปกรณ์เสริมที่จะนำมาสาธิตวันนี้นะคะ คือการใช้ไหมขัดฟันค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการแปรงฟันค่ะ การแปรงฟันนะคะ เราจะเลือกก่อนค่ะว่าเราจะแปรงฟันเริ่มจากที่ไหนค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ จะแปรงจากฟันบนด้านนี้ค่ะ ไล่มาจนครบฟันบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็เริ่มจากฟันล่างค่ะ ไล่มาจนครบฟันล่างนะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจค่ะว่าเราทำความสะอาดฟันได้ครบทุกซี่ในช่องปากค่ะ แล้วก็แปรงนะคะ จะแนะนำให้ใช้แปรงขนนุ่มค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ทำร้ายเหงือกมากจนเกินไปนะคะ โดยจะเริ่มจากการใช้แปรงค่ะ แนบเข้าไปกับตัวฟันนะคะ โดยหน้าตัดของแปรงนะคะ จะครอบคลุมฟันได้2ซี่ค่ะ เราจะแนบไปกับฟันนะคะใน 45 องศาค่ะ แล้วก็จะมีบางส่วนของแปรงนะคะ ที่สอดเข้าไปในร่องเหงือกค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดแบคทีเรียในร่องเหงือกด้วยนะคะ แล้วเราก็จะขยับหน้าหลัง 4 ครั้ง และปัดลง 1 ครั้งค่ะ นับเป็น 1 เซตค่ะ แล้วเราก็จะทำทั้งหมดนะคะ ต่อ 2 ซี่นะคะ ก็คือ 4 เซตค่ะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ แล้วเราก็จะทำจนครบทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ มาทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากฟันซี่นี้นะคะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ แล้วก็ขยับเข้ามาค่ะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ ครบแล้ว แล้วก็คือพอเราทำเป็นซี่นี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าฟันกรามน้อยเนี่ยจะซี่เล็กกว่าฟันกรามใหญ่ค่ะ ทำให้มีพื้นที่หน้าตัดของแปรงเนี่ยเผื่อแผ่มาจนถึงฟันเขี้ยวครึ่งหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ พออันนี้เราทำความสะอาดฟันเขี้ยวได้ครึ่งหนึ่งแล้ว พอเรามาทำความสะอาดฟันหน้า เราก็จะทำความสะอาดเผื่อฟันเขี้ยวไปด้วยค่ะ อีกครึ่งซี่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย 1 2 3 4 ปัดลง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 ค่ะ แล้วก็ทำต่อนะคะ 1 2 3 4 ปัดลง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 ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 ปัดลง เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดฟันด้านในด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย เป็น 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซต ตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซตค่ะ แล้วก็พอเป็นฟันหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าจะทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากค่ะ เราก็เลยจะทำความสะอาดแบบนี้แทนนะคะ คือการปัดออก นี่ค่ะ แล้วก็พอเป็นฟันหลังด้านนี้ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซต ขยับเข้าไปอีกค่ะ 1 2 3 4 ปัดลง 1 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 2 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 3 เซต 1 2 3 4 ปัดลง 4 เซต ครบฟันบนแล้วค่ะ ฟันล่างเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือแต่ก็ทำไล่ไปจนครบด้านนอก แล้วก็ทำไล่ด้านในค่ะ มาเริ่มไปพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 อันนี้ปัดขึ้น คือปัดออกค่ะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 2 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 3 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 4 เซต ขยับไปค่ะ 1 2 ต้องเข้าทางนี้นะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 โอเค แล้วก็เป็นฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 แล้วก็เป็นฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 แล้วก็ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 1 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 2 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 3 เซต 1 3 1 2 3 4 ปัดขึ้น 4 เซตค่ะ แล้วก็ขยับเข้าไปนะคะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 1 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 2 เซต 1 2 3 4 ปัดขึ้น 4 เซต แล้วก็ทำด้านในนะคะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 พอไปฟันหน้าปุ๊บ อันนี้เราคว่ำแปรงปุ๊บ แล้วเราก็ปัดออกนี่ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ขยับเข้าไปนะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น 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 แล้วก็นี่นะคะ 1 2 3 4 ปัดขึ้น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 ค่ะ ทีนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็ทำความสะอาดด้านบนค่ะ ปัดออก เหมือนปกติที่เราชอบปัดกันนะคะ <laughs> ก็ปัดออกนี่ค่ะ ก็ปัดออก เรียบร้อยแล้วค่ะ การสาธิตการแปรงฟันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการใช้ไหมขัดฟันค่ะ โดยการใช้ไหมขัดฟันนะคะ จะต้องดึงไหมขัดฟันออกมาให้ยาวมากพอ ที่เราจะสามารถพันกับนิ้วกลางค่ะ แล้วดึงแล้วไม่หลุดแบบนี้ได้ค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราใส่เข้าไปทำในฟันหลังอะค่ะ เราจะสามารถใช้ได้ทั้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้บังคับ ใช้แค่นิ้วชี้อย่างเดียวบังคับ ก็จะไม่หลุดออกมาได้ค่ะ โดยการใช้ไหมขัดฟันนะคะ เราจะค่อยๆสอดไหมค่ะ เข้าไปที่ระหว่างฟันค่ะ ค่อยๆสไลด์เข้าไปแบบนี้นะคะ จนถึงยอดเหงือกค่ะ แล้วเราก็จะเลือกโอบฟันซี่ใดซี่หนึ่งนะคะ ลงมาจนถึงร่องเหงือกค่ะ แล้วก็ค่อยๆโอบขึ้นแบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ลงไปถึงร่องเหงือกนะคะ แล้วก็ค่อยๆโอบขึ้นแบบนี้ค่ะ พอโอบฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไหมขึ้นมาจนถึงยอดเหงือกค่ะ แล้วก็พลิกด้าน แล้วก็ลงไปโอบฟันอีกด้านหนึ่งของซี่ข้างๆค่ะ ลงไปจนถึงร่องเหงือกนะคะ แล้วก็ค่อยๆโอบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ลงไปจนถึงร่องเหงือกค่ะ แล้วก็ค่อยๆโอบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอเป็นในส่วนของฟันหลังก็จะเห็นว่าการใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการบังคับเข้าไปเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าปากของเราสามารถอ้าได้จำกัดนะคะ เราก็เลยจะใช้ การดันนิ้วชี้เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆโอบค่ะ ขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นเท่ากับว่า ฟันซี่สุดท้ายของปากเราเราก็จะสามารถทำความสะอาดได้นะคะ โดยการโอบไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โอบขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสาธิตการทำความสะอาดช่องปากนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ